นี่ ข้างในก็มีอีกฮะ อันนี้ชั้นที่สี่แล้วเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ที่ ข้างหลังโบสถ์นะครับ อ่ะ อาจารย์ยุทธจะทำอะไรครับวันนี้
ครับ วันนี้ผมจะเอาผึ้งนะครับ
ฮะเอาผึ้งผึ้งอยู่ไหนครับ
โอ้มันมีน้ำก่อน
ผึ้งอยู่ไหนครับ
นี่ครับนี่ครับผึ้งครับดูหูมาเลย้นะครับ
โอ ยแล้วทำไมมีสีเต็มเลย
อ่าบอกหูเนื้อนี่
แน่จะเด็กๆเอามายัดใช่ไหม
น่าจะดีๆครับผม
เด็กๆเห็นว่าผึ้งมันเข้ามาข้างใน
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อ่าตอนนี้มันเป็นฤดูมันเป็นเดือนอะไรฮะ
เดือนห้านะครับเดือนห้า
เดือนห้าน้ำผึ้งมันจะดีใช่ไหม
ครับเป็นยานะครับเป็นยาสมุนไพร
อ่านี่ฮะวิธีเอาผึ้งนะฮะอย่างนี้เลย
เอาในปูนปกติจะเอาจะเอาในไม้ในพงในดินนะครับแต่นี่ต้องเอาในปูนนะครับ
อ่ะ อ่า เอาในปูนเราต้องทำอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหลบก่อนนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้นะครับผม หลบก่อนนะครับผม เอาละครับตอนนี้ จารยุทธก็เริ่ม ทำลายนะฮะเราต้องทำลายตรงนั้นก่อนนะเพราะมันเป็นปูนนะ ผึ้งพวกนี้นะครับมัน เขาเรียกว่าผึ้งผึ้ง ผึ้งดินผึ้งกลนะฮะ ภาษาเหนือเรียกว่าผึ้งกลนะ มันจะอยู่ใน ในพวก ที่มันเป็นไม้อะไรพวกนี้นะครับผมเอาละครับผม เอาละฮะเดี๋ยวเราเริ่มเห็นแล้วนะฮะตอนนี้ อาจารย์ยุทธไปถ่ายผมใกล้ๆได้ไหม อ่านะครับผมอาจารย์ยุทธเดี๋ยวให้อาจารย์ยุทธเข้าไป ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะฮะใกล้ๆครับ อ่าพูดด้วยครับพูดเลย
อ่านี่นะครับ
มันมันอยู่แบบนั้นเนาะ
บอกว่ามันจะมีน้ำก่อนนะครับพอกันข้างในกันเนาะ เราจะเริ่มเคะออกก่อนเนาะ มันนี่มันอยู่เมินขนาดก็หางเนี่ยนะ
ครับ หลายชั้นเนาะหลายชั้นเนาะ
หลายชั้นเลยครับ
เดือนเดือนห้านี่น้ำผึ้งจะหวานเนาะ เดือนห้านี่น้ำผึ้งจะหวานนะครับผมเอาละครับผม ก็ตอนนี้นะฮะ
ฝังเหล็กในแล้ว
อ่านะครับผมต้อง
เอาเอาที่ที่ตักไอ้นะพึ่งมา
โอ้ยน้ำผึ้งเต็มแล้วเพื่อนๆน้ำผึ้งเต็มเลยนะครับผม เอาละครับผม
ติดปูนไม่ได้กินง่ายเลยนะ โอ้รู้แล้ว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 รู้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 
ลุดลุดลุดโอเคลุดลุด เอาละครับ
วิธีจับก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะไม่ฉะนั้น
นี่ฮะได้มาละหนึ่งแผ่น นี่ฮะ เทคนิคก็เป่านิดหน่อยอ่า
เป่าขี้ดินออกหน่อยนะครับ
เป่าดินออก
โอ้ตกแล้วเฮ้ย
โอ้โห
นี่นะครับน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ
เอาสุดยอด
กูได้ไม่หน่อยกูได้ไม่เอาไปนะครับ โอ้ปิดประตูแล้ว ฮะบอกปิดบอกปิดนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่น้อยฮะเหรอ ครับ
เอายากหน่อยนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นปูนนะครับแล้วมันก็เข้าไปอยู่มันมีรูที่ไหนมันชอบไปอยู่ข้างในเนาะ
อืมเย็นนะครับ
มันหา มันหาที่ปลอดภัยหาที่เย็นๆหลบนะครับอยู่ด้วยนะครับผึ้งพวกนี้ นี่ฮะ ก็ได้มาส่วนนี้นะครับผม นี่ครับผม
โอ้มันมีมันมีเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับอาจารย์
โอ้หลายชั้นเนาะโอ้โหนี่ครับจันยุทธหลายชั้นเลยครับเพื่อนๆนี่ครับผมโอ้โหข้างในอีกนะฮะ อุ้ยอยู่หลายชั้นเลยนะฮะ นี่ครับผมสุดยอดจริงๆ แล้วแม่มันก็บินเต็มเลยนะครับผม นี่เป่านิดเดียว
ต่อคลิปฝุ่นออกนะครับ
เป่าพวกเศษฝุ่นแล้วก็มันจะมีไข่ด้วยนะฮะ
น่าจะนะครับ
น่าจะมีไข่ด้วยนะครับ
ซึ่งตัวนี้อยู่ที่นี่ประมาณกี่ปีแล้วครับอาจารย์
โอ้ ตั้งแต่ผมจำความได้น่าจะสามสี่ปีแล้วครับผม มันอยู่หลายรุ่นแล้วนะครับ เนาะ มันเป็นเป็นผึ้งหลายรุ่นนะฮะนี่ฮะโอ้โหดีเยอะมากครับผม ก็ช่วงเดือนนี้เลยนะครับเดือนเมษาเนาะ
ครับ
เมษาก็ไปหาผึ้งกันได้เลยนะฮะเพราะว่าผึ้งช่วงนี้ ก็จะเป็นช่วงที่น้ำผึ้งเยอะมากนะฮะนี่ฮะสังเกตดูนะ แต่ถ้าถ้าถ้าเดือนที่ฝนตกหรือว่าเดือนพฤษภาก็จะไม่ดีแล้วเนาะ
ไม่ดีละมันจะขมแล้วครับมันจะไม่เป็นยาละ
น้ำ น้ำหวานมันก็จะขมไปนะครับฉะนั้นก็ถ้าให้เป็นยา
นี่ชั้นเลยครับ
ถ้าให้เป็นยาต้องเดือนนี้เลยนะเดือนเมษาครับเพื่อนๆ ไปหากันได้นะฮะถ้าเราเห็น เห็นรูเห็นขอนไม้ ที่ผึ้งมันวิ่งไปวิ่งมาบินออกบินเข้าบินออกเนี่ยนั่นแหละครับช่วงนี้เลยน้ำหวานนี่เยอะจริงๆนะเพื่อนนะดูดิ โอ้โหเยอะมากครับผม แล้วตอนนี้แม่มันก็ แม่มัน <laughs> แม่มันก็ไม่อยากให้เอาเราเอาไปนะ <laughs> บินโอนะเราต้อง อาศัยความ ความชำนาญนะฮะแล้วก็อาศัยความกล้าด้วยนะผมนี่คนหนึ่งไม่ค่อยกล้านะ <laughs> ผมเห็นมาหลายปีแล้วแต่ผมยังไม่กล้าเอาครับผมโอ้แต่อาจารย์ยุทธเพิ่งมาอยู่นะเอาเลยไม่กลัวอะไรเลยครับผม ดูแม่มันไล่ด้วย <laughs> แม่มันก็ตอมไม่ไม่อยากให้เราเอานะ เยอะมากครับผม โอ้โหตอนนี้ยังมีอีกหลายแผ่นนะฮะ มันซ้อนกันเลยข้างในนะเพื่อนๆโอ้โห หลายแผ่นมากเลยนะฮะ
ซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเหมือนคอนโดนะครับ
อ่า โอ้ยข้างในก็มีอีกนะฮะโอ้โหหลายชั้นมากครับผม โอ้จะเต็มหม้อเลยครับเนี่ย โอ้โหนะฮะหลายชั้นมาก นี่ครับผม เราไม่มีถุงมือเนาะแต่เราสามารถใช้ถุงพลาสติกได้นะ
ครับ
เนี่ยครับผมเอาถุงพลาสติกมาแบบนี้
เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับไปจับใส่แม่มันก็
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวเราจะ
มันจะจี้เขานะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะจับโดนแม่มันแต่ถ้าถ้าใช้ถุงถุงพลาสติกนะฮะถ้าไม่มีถุงมือก็ใช้ถุงพลาสติก มันก็แม่มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเรานะครับเราก็เอาเอาเอาลูกมันออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับผมลองเราไปทำดูกันนะครับผม
ไม่ทำเลย
<laughs> ถ้า ถ้าไม่กลัวทำเลยนะฮะทำกันเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้มันเหลืออีกหลายชั้นมากนะครับเพื่อนๆเนาะอาจารย์ยุทธเนาะ
ครับอ่าลองดูเหลือกี่ชั้นนะครับ
โอ้โหนะฮะเรานับเมื่อกี้เอากี่ชั้นแล้วครับเราออกมา
หนึ่งสองสามน่าจะสี่ชั้นแล้วครับ
สามนะครับชั้นที่สี่นะครับเนี่ยชั้นนี้นะฮะชั้นที่สี่ ผมคิดว่าน่าจะหลายชั้นนะเพราะว่ามันนานมากนะ
มันหลายปีเนาะ
มันหลายปีแล้วก็ มันก็จะอยู่สะสมกันไปหลายๆชั้นโอ้โหข้างในก็มีอีกฮะ อันนี้ชั้นที่สี่แล้วเพื่อนๆ
เอามัน
อันนี้ชั้นที่สี่แล้วครับ
เอามันกดเลย เนี่ยมันจะตก
โอเคนะ นี่ครับชั้นที่สี่นะครับผมดูดู
มีน้ำนะครับน้ำผึ้งนะครับเราต้องไป ไปอะไรเขาเรียกอะไร
อ่ะอ่าเดี๋ยวเราต้องไปบีบใช่ไหม
ไปบีบอุ้ยอะไร
เดี๋ยวเราจะต้องไปบีบอ่านะครับผมอ่าเพื่อนๆ
โอ้โห นี่ครับ
นี่นี่นี่
อ่านี่ฮะนี่ครับ ก็นะก็จะโดนแล้วนะฮะ
โดนไปแล้วครับหูนะครับ
โดนไปหนึ่งดอกครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ ผึ้งพวกนี้มันเป็นยาครับ มันกัดเราไม่เป็นไรไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ
โอ้มันหัง
เอาละครับโอ้โหเพื่อนๆอันนี้แผ่นที่เท่าไหร่แล้วนะแผ่นที่ห้าแล้วเนาะห้าหรือหกแล้วเนี่ย
ชั้นที่ห้าแล้วครับ
ชั้นที่ห้าแล้วข้างในยังมีอีกนะฮะโอ้โห เอาตอนกลางวันเลยนะครับตอนนี้เกือบเที่ยงนะฮะสิบเอ็ดโมงกว่า โอ้โหดูน้ำหวานมันเยอะมากเพื่อนแล้วก็แม่มันเต็มเลยฮะ โอ้ตอนนี้นะฮะ
เอาแล้วนะ
ชั้นที่เจ็ดแล้วนะครับผม โอ้ดูน้ำหวานมานะดูเออ ดูน้ำหวานมันเพื่อน นี่ น้ำหวานอย่างเยอะ
ชั้นที่เท่าไหร่อาจารย์เมื่อกี้
โอ้ยชั้นที่เจ็ดแล้วครับผม เนี่ยฮะ
อ๋อยังมีอีกชั้นหนึ่งครับ
โอ้ยชั้นที่เจ็ดแล้วเพื่อน เนี่ยชั้นที่เจ็ดแล้ว ข้างในยังมีอีกนะ โอ้โหดูนู่นครับผม ชั้นที่เจ็ดละชั้นที่แปดครับผม ตอนนี้อาจารย์ยุทธกำลังจะเอาชั้นที่แปดนะฮะ โอ้โห <laughs> มีอีกนะ โอ้โอ้ มีอีกครับผม โหมีเรื่อยๆครับชั้นที่ แปดแล้วครับชั้นที่เก้าครับผม นู่นฮะชั้นที่เก้าข้างในสุดเลย โอ้มันจะถึงสิบหรือเปล่าเนี่ย
หมดแล้วครับ
มีเก้าชั้นนะเพื่อนๆโอ้โหนี่ครับผม เยอะจริงๆนะฮะ เก้าชั้นครับผมนี่ครับผม เช็คนะฮะอาจารย์ยุทธเช็คว่ามันหมดหรือยัง
มันมี หัวน้ำหวานหลงเหลืออยู่นะครับเราต้องเอามาให้หมดเลยครับ
โอ้โห เนี่ยเอาให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปบีบครับ แล้วไปดูกันว่าจะได้น้ำหวานกี่ขวดนะฮะดูครับเยอะมากครับ เก้าแผ่นนะเก้าชั้นเลยนะครับผม เต็มหม้อฮะเพื่อนๆดูอย่างเยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกัน บีบกันเลยครับผมไป
เอาไป
โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้เราก็
ได้มาได้ก็ได้
เจออีกรังนะแต่ รังนี้สูงหน่อยนะครับ ต้องขึ้นมาที่บนหลังคานะ
หิวไปตัวอย่างนั้นเลยก่อน
โอ้โหนี่ครับผม เพื่อนๆนี่ฮะอยู่ใต้หลังคานะ เต็มเลย นะเดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆนะ
มาโยนมาเลยโยนมาเลยโยนมาเลย
นี่ครับผม เฮ้ย โอ้ย
โยนมาเลย
เต็มเลยครับผม
นั่น
นี่ฮะ แล้วก็จานยุทธเหมือนเดิมนะครับ หลังนี้ก็อยู่ใต้หลังคาเนาะ
ครับอยู่สูงหน่อยครับหลังคาหลังนี้นะครับ
หลังคาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขยับ เพื่อให้สะดวกแก่การ เอาผึ้งนะฮะที่บนหลังคาแบบนี้ นี่ฮะต้องโยนจากข้างล่างขึ้นมานะสูงมาก แล้วตอนนี้ฮะเดี๋ยว จานยุทธก็จะเริ่ม แกะนะครับผม จะเริ่มแกะวิธีแกะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมตั้งกล้องก่อนนะครับผม แกะแบบไหนนะ
เอาเอาถุง
โอเคครับผมตอนนี้ จานยุทธก็เริ่มเอาแล้วฮะ เอาแล้วครับผม ใช้มีดนะฮะ เอาละฮะ นี่ครับผม เอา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 น้ำพุไป อ่านี่ครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ในนี่นะ เรามาดูนะครับว่ามันจะมีกี่ชั้นนะครับผม หนึ่งชั้นผ่านไป หนึ่งชั้นแล้วนะนี่ครับเพื่อนนี่ครับผม โอ้โหชั้นเล็กหน่อยนะฮะ สองชั้นครับผม สองแล้วนะครับ ต้องมีความชำนาญด้วยนะฮะถ้าไม่ชำนาญก็ อันตรายนะครับแต่เราต้องรู้จักวิธีเอานะ ช่วงเดือนนี้เลยนะเดือนเมษายนนะครับถ้าใครจะเอาก็น้ำผึ้งเดือนห้านะ อ่ะนี่ชั้นที่หกนะโอ้อย่างเยอะครับผม โอ้ตอนนี้จะเต็มถังอีกแล้วนะครับผม โอ้ยังมีข้างล่างนู่นอีกนะฮะมีอีกหลายชั้นเลยนะ อืม อันนี้ชั้นที่เจ็ดเนาะ
ครับชั้นที่เจ็ดแล้วครับ
กระดึบกระดึบออกมาแล้วครับ ชั้นที่เจ็ดแล้วฮะกระดึบออกมาโอ้โห อย่างยาวอย่างยาว เจ็ดครับผม นะแค่ใต้หลังคามันก็จะสั้นๆนะสังเกตดูนะเพื่อนๆนะ ผึ้งที่อยู่ใต้หลังคามันก็จะสั้นๆแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ยาว เหมือนผึ้งที่
ชั้นที่แปดครับ
อยู่ในอ่าที่แปดแล้วครับอ่ะ นี่ฮะที่แปดละ ต้องอาศัยความเงียบด้วยนะฮะ ชั้นที่แปดนะครับนี่ครับผมโอ้ อันนี้อะไรเก้าเนาะ
น้ำนะครับ
แปดอยู่เนาะเก้าแล้วครับ
ชั้นที่แปดอยู่ครับ
อ่าแปดอยู่นะครับ โอ้ดูน้ำมันครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการคั้นด้วยนะ ตามไปเลยนะครับผม นู่นฮะใต้หลังคานี่วิธีเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับล้วงไป ล้วงไปใต้หลังคาแบบนี้ ดูน้ำมันอย่างเยอะครับผมเต็มเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องเสียดายครับผม มันอยู่ นี่ฮะต้องล้วงโอ้โห ล้วงเข้าไปข้างล่างลึกๆแบบนี้เลย นี่ชั้นที่เท่าไหร่ครับ
ชั้นที่เก้านะครับ
เก้าแล้วครับโอ้ โอ้ บอกแล้วครับมันหลายปีครับผม ยิ่งหลายปีก็ยิ่งชั้นมันก็ยิ่งเยอะนะฮะ แล้วก็เพราะว่ามันมันมันคุ้นกับที่นี่นะมันอยู่ตลอดเลยนะฮะ โอ้ยหลายปีมากนะฮะไม่มีใครขึ้นมาเอานะ
ชั้นที่สิบครับ
โอ้ชั้นที่สิบแล้วครับผม นี่ครับผมสิบชั้นแล้วนะครับ
โดนนะครับตรงตัวเลยครับ
อ่าโดนเย็บฮะโดนเย็บครับไม่เป็นไรครับผมห้ามห้ามพูดเยอะนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวจะสำรวจอีกนะว่ามีอีกไหม โอ้โหเอาออกอีกแผ่นนึงนะครับ นี่ฮะโอ้โหแม่มัน เออเพื่อน โอ้โห
โอ้โห
นู่นครับผม
ชั้นที่เก้าชั้นที่สิบสิบเอ็ดมีสิบสองชั้นนะครับ
โอ้โห สิบสองชั้นครับเพื่อนๆสรุปแล้วนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามชั้นครับ
โอ้นี่ฮะ
ดูจากที่ไหนสิบสามชั้นดูจากรอยต่อเลยครับ
ครับครับดูจากรอยต่อ
หนึ่งสอง สามสี่นะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามชั้นครับ
อืมสิบสามชั้นครับนี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ครับผม ลงมาเรียบร้อย นี่ฮะ โอ้โหแม่มันก็ยังมาอยู่ ข้างบนก็แม่มันเต็มเลยนะครับนู่น โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการ บีบนะฮะแล้วก็บรรจุใส่ขวดครับผม ไป ไปดูกัน เอาละครับผมจากที่เราเอามานะครับนี่ฮะจะเข้าสู่วิธีการที่เราจะ เขาเรียกว่า บิดนะฮะเอาน้ำมันออกมานะครับอืม คั้นเอาน้ำมันออกมานี่นะครับน่ นี่เลยแม่ครัวก็จะคั้นโอ้ตัวนี้ได้น้ำไปขนาดนี้แล้วนะครับอันนี้วันนี้เราได้หลายลังมากนะครับนี่ครับผมอ่าขั้นตอนนะครับดูกันเลย นี่ฮะ เราก็จะเอานี่ฮะเป็นน้ำหวานหมดเลยนะเพื่อนๆอ่า นี่ฮะ เราจะเอาใบอย่างนี้ใส่ตะแกรงแบบนี้เนาะ
ครับต้องใส่ตะแกรง
อ่า นี่ฮะแม่มันก็ยังมีอยู่แต่ไม่เป็นไร นี่ นี่ฮะ ก็ช่วงเดือนเมษาแบบนี้นะครับผมพี่น้องเพื่อนๆที่ ว่างๆนะ รู้ที่ไหนมีก็ไปเอาได้มันเป็นทั้งมิ้นทั้งผึ้งนะช่วงนี้นะครับฤดูมันนี่เขาเรียกว่าน้ำมันก็จะหวานนะครับ อ่าคั้นอย่างนี้แล้วน้ำมันก็จะลงไปข้างล่างใช่ไหม นี่ครับอ่าน้ำมันก็จะหยดลงแบบนี้นะเพื่อน นี่ฮะหรือว่าบางคนก็จะใช้นี่นะใช้ผ้าก็ได้เนาะ
ครับ
ใช้ผ้าแบบนี้นะครับรัดเข้าไปแล้วก็บีบ บีบขย้ำขย้ำขย้ำนี่ก็ได้นะมันก็จะได้น้ำเหมือนกันแต่นี่ก็จะใช้แบบนี้ ค่อยๆนวดมันนะดู แล้วก็ให้น้ำหวานมันซึมลงไปข้างล่าง แล้วก็จะได้อย่างนี้ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนี้เสร็จขั้นตอนละ
ครับ อ่าต้อง
ฮะ
ขั้นตอน
สำคัญ
ต้องต้องทำอีกครั้งหนึ่งครับต้องเอาผ้ามาบีบ
อ๋อนี่นี่นี่นะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สอง
อันนี้ถึงจะสะอาดแล้วก็เป็นน้ำผึ้งที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต้องนี่มีหลายทาง วันนี้ได้หลายมากนะครับผม โอ้ ครับผมนี่เป็น
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
อ่าขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเรากลั่นมาเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่เราจะ ครับ
เราก็มากรองตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่กว่าจะได้น้ำผึ้งที่
ไม่ต้องต่อรองราคานะ
กว่า
น้ำผึ้งบริสุทธิ์นะครับ
อ่าบริสุทธิ์ต้องแบบนี้นะครับโอ้โหใจเย็นๆนะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมันจะล้นนะเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับว่า ข้างล่างเป็นไงบ้าง นี่ฮะเอาข้างล่างก็จะซึมแบบนี้นะโอ้โหดูนะครับผม นี่ฮะ มันก็จะค่อยๆซึมลงไป ค่อยๆซึมไปแบบนี้นะโอ้นะฮะน้ำผึ้ง โอ้โห น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้ง โกนน้ำผึ้งที่ มันอยู่ตามต้นไม้นะครับนี่นะฮะอยู่ตามซอกตามมุมที่เราไปหากันเมื่อกี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย นะฮะนี่ฮะโอ้โหมันช้ามากเนาะ
ครับต้องใช้เวลาหน่อย
อ่าต้องใช้เวลาทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะบรรจุใส่ขวดก็เสร็จขั้นตอนเลยนะครับเอ้า นี่ฮะเมื่อเราได้กลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายครับบรรจุใส่ขวด
ใส่อันนี้หมอค่ะ แล้วก็ หยอดลงไปในเนี่ย
อ๋อ
อืมเหมือนกัน
อ๋อนี่นี่
เนี่ยเนี่ย
นะ
อ๋อ นะครับ
นี่นะครับใส่นี้ครับ
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ครับอันนี้ก็ได้
นี่ก็ได้นะโอเค นี่ฮะขั้นตอนสุดท้ายบรรจุใส่ขวด อันนี้เป็นขวดเปล่านะครับแล้วก็บรรจุใส่เข้าไป โอ้นี่ฮะดูน้ำผึ้ง เข้มข้นจริงๆฮะนี่ของจริงเลยนะครับ นี่เป็นน้ำผึ้งสดๆของจริงเลยนะครับ ผึ้งเดือนห้า เดือนเมษายนนะครับใครที่อยากจะเอาผึ้งก็เอาช่วงนี้เลยนะครับ ถ้าหน้าฝนไปนี่ก็จะไม่อร่อยแล้วนะครับผม บรรจุใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายให้หน่อยจายุทธบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบายโอเค
ย